ก้อนใหญ่ๆมาฉีดยาเนี่ยมันไม่ซึมไง
อืม
การฉีดยามันจะไม่ซึม
สวัสดีค่ะบริษัทภะกาดะนะคะวันนี้
แต่ว่าก้อนเล็ก มันจะ เขาเรียกว่าการใช้ยาฉีด
เราได้รับเชิญจากศูนย์วิจัย พันธุ์ข้าวปทุมธานี นะคะ อันนี้เขา นำรถนะคะ มาสาธิตให้ดู อันนี้จะเป็นงาน
อันนี้ขึ้นอยู่กับ
อืม เดี๋ยวเดินดูก่อนนะคะจำไม่ได้ชื่อยาวมาก <laughs> อันนี้จะเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ อันนี้เป็นโครงการยกระดับคุณภาพข้าว และบริหารจัดการระบบการผลิตข้าวแบบครบวงจรในระดับกลุ่มเกษตรกร นาแปลงใหญ่นะคะ ที่อันนี้ที่ศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวปทุมธานี อันนี้จะเป็นรถอิสกิ อันนั้นเป็นตัว เซ็นเซอร์วัดระดับแปลงนานะคะ อันตัววัดเซ็นเซอร์นะคะ ปรับ ระดับ อันนี้จะเป็นเมสซี่ นะคะ นี่เขากำลังสาธิตให้ดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกษตรกรจากสุพรรณ จากเอ่อชลบุรีนะคะ ทั่วเขาก็ทำการแปลงสาธิต ให้ดู ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะ ที่ได้รับเชิญมาตลอดแทบจะทุกงาน นี่นะคะ ลูกผูก อันนี้ก็จะเป็นของอิเซกินะคะ ตัวนี้ อันนั้นก็จะเป็นชาวญี่ปุ่นอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาทุกงาน
หนุ่มญี่ปุ่นหนุ่มญี่ปุ่น
หนุ่มญี่ปุ่น มา
คนนั้นอ่ะ
มาเพราะหนุ่มญี่ปุ่นนะคะวันนี้
โอ้ยงานงานดีมากเลยพี่
<laughs> งานดีมาก
ผิวเนี่ย
<laughs> คิวนี่ไหมคะ สะอาดสะอ้านใช่ไหมคะ คนญี่ปุ่น
ใช่ใช่ค่ะดูสะอาด
<laughs> ค่ะพอดีคุณวาดโทรหาพี่ไงคะ ก็บอกมา
ดูน่า ดูน่ารักอ่ะ
ใช่ไหมคะ
ชอบ <laughs> น่ารักน่ารัก
น่ารักน่าน่าน่ารักน่าเก็บใช่ไหม <laughs> น่ารักน่าเก็บ อันนี้เป็นน้องๆที่เอ่อมากันงานแปลงนาของกาแฟชายทุ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็น นะคะ สาธิต อันนี้จะเป็นของญี่ปุ่นนะคะศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานีที่นี่นะคะ เราอยู่ที่ศูนย์วิจัยข้าวปทุมธานี นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบลักษณะ นี่ก็จะเอา มา ก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษากันไปนะคะ เรามีโอกาสได้มา เข้ามางานแบบนี้นะคะ เรียนรู้สอบถามได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น โครงการนะคะ ยกระดับคุณภาพข้าว สาธิต นี่เขาก็กำลังสาธิตนะคะ อันนั้นจะเป็นตัวปรับระดับเซ็นเซอร์นะคะ พื้นนา พื้นฐาน นี้ก็ ใช้รถเมื่อกี้นะคะ เป็นตีนะคะ เราก็ไม่กล้าพูดเสียงดังค่ะ ผู้ใหญ่อยู่เยอะ ต้องค่อยๆพูดค่ะ นี่ก็เราอยู่ในนี้นะคะ กลางทุ่งนากันเลยค่ะ แดดร้อนๆ โควิดก็ไม่อยู่ นะคะ เป็นงาน เราก็มาค่อยๆศึกษาเรียนรู้นะคะ หาเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยนะคะ เผื่ออันไหนที่เราพอจะแนะนำชาวเกษตรกรได้นะคะ เพราะดาก็ไม่ใช่ลูกชาวนานะคะ เป็นแค่แม่ค้าขายของการเกษตร แต่เราก็เก็บพยายามเก็บข้อมูลไว้อะค่ะ อันนี้เขาก็จะใช้ลูก ผ่านเมื่อกี้นะคะ ตี ปรับพื้นดิน นะคะ ก็จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็กำลังจะตีกลับคืนย้อนกลับมาเป็นกับเมสซี่นะคะ อันนี้ เขาก็ทำการทดลองว่าเออ ใช้โรตารี่เมื่อกี้เนี้ย แล้วดินคุณภาพดินมันเป็นยังไงนะคะพลิกขึ้นมาเป็นลักษณะประมาณนี้ นี่นะคะ โอเค อันนั้นเดี๋ยวขอไปเป็นล่ามชั่วคราวก่อนนะคะ วันนี้ สวัสดีค่ะทุกๆคนขอไปเป็นล่ามก่อนนะคะพอดีเขาเรียกตัวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะยังไงเดี๋ยวไลฟ์สดใหม่อีกทีนึงค่ะ